ชีวิตที่เริ่มต้นจากศูนย์ ชีวิตที่บ่มีต้นทุน มาไกลได้ซุมื้อนี้มันก็ดีหลายแล้วบ่แม่นบ่ สิเสียใจเฮ็ดหยังกับความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ หากมันสิผิดหวังอีกจักเทื่อก็คือสิเป็นหยัง อย่างน้อยๆมันก็คือกำไรชีวิต ชีวิตที่เหลืออยู่ซุมื้อนี้เฮ็ดเพื่อคนที่เฮาฮัก เพื่อครอบครัว เพื่อคนข้างหลังสิได้อยู่สบาย
เหลืองๆอย่างนี้นี่แก่จัดแล้วพร้อมบ่มแล้ว
ค่อยเฮ็ดกันไปเฮาเวียกหลายอย่าง เดี๋ยวเพื่อสวยมาสิได้ไปขายข้าวเพราะว่าวางแผนกันไว้แล้วก็เลยพากันตื่นแต่เช้าค่ะพี่น้อง ตื่นมาเฮ็ดเวียกสวน ฉะนั้นเวียกสวนเฮาสิบ่เดินเฮาก็เฮ็ดเวียกแต่เช้าเอา เป็นบักเขือเจ้าพระยาค่ะพี่น้อง นี่ล่ะคือครอบครัว ถ้าเฮาคุยกันรู้เรื่องถึงสิเมื่อยปานใดเฮาก็มีความสุขค่ะ
ของใครจะรอด
โอ้ยเหลือกต้นใหญ่กว่าเฮาเนาะ
อุ้ยต้นซ้ำกันนี่ สูสี เนี่ย ของข่อยงอกว่าของเจ้าอีกเบิ่งแน่งอคือข่อยนี่ล่ะ
อีหยังงอ
ต้นบักฮุง
ลูกดกๆหวานๆเด้อ พี่น้องเฮ็ดเวียกว่ามันแล่นตำเอาบู๊ยคักหลายฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วบาดนี้ก็สิได้ไปขายข้าวเนาะค่ะพี่น้อง แต่ก่อนมีเงินเดือนกินตอนนี้เฮาเป็นเงินรายวันเฮาก็ต้องหาต้องสู้เนาะค่ะเฮามีข้าวเป็นอาชีพของเฮาพ่อแม่เฮาพาเฮ็ดเฮาก็ต้องมาขายเพื่อเอาเงินไปเลี้ยงครอบครัวค่ะพี่น้อง
ข้าวเหนียวหอมๆค่ะ สีเองขายเองค่ะเจ้าของเองค่ะ นี่ก็เป็นตลาดถนนคนเดินซ่องเมฆค่ะ ไก่เบิดละเป็นว่าว่าต่ำ
หนึ่งสองเหลือสอง
ค่ะเหลือสองสอบมันบ่ เบิ่งพ่อขาพี่น้อง
พอดี เบิดพอดี ที่เฮาพยายามที่จะ ช่วยเหลือตัวเองพึ่งพาตัวเองเนาะ แต่กี้ก็เฮ็ดนาแล้วก็ขายข้าวเปลือกให้แต่พ่อค้าคนกลาง เพิ่นก็กดราคาแล้วก็โทษนู่นโทษนี่โทษนั่นโทษเศรษฐกิจแหน่โทษ นายกแหน่โทษรัฐบาลแหน่โทษกันไปโทษกันมาว่าราคาข้าวบ่ดีเนาะเฮาก็เลยตัดปัญหา โดยการพึ่งตนเองสีขายเองเลยพี่น้อง <laughs> สีขายเองแล้วที่นี่ อันใดที่เฮาพอจะช่วยเหลือตัวเองได้เฮาก็พยายามเฮ็ดไปขายไปจนมาฮอดซุมื้อนี้
ชีวิตที่ดี อย่าแนมว่าเราต้องมีครบซุอย่าง ให้แนมว่าเรามีความสุขกับสิ่งที่เรามี บ่ว่าเราสิมีน้อยมีหลายส่ำใด ขอให้เรามีความสุขได้มันก็คือชีวิตที่ดี สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าบรรยากาศยามมื้อเช้าสาวอยู่ในสวนบักม่วงค่ะพี่น้องสาวอยู่มาตอยบักม่วงค่ะช่วงนี้ก็หน้าบักม่วงเนาะค่ะบักม่วงก็อาจจะมีหลายแหน่ส่วนบักม่วงที่สาวอยู่กำลังถืออยู่นี่ก็จะเป็นม่วงจักรพรรดิอุ้ยชื่อเพิ่นหน่วยที่สองถือขึ้นมาอยู่นี่ก็จะเป็นงาช้างแดงค่ะพี่น้องพู้นน่ะชื่อสายพันธุ์เพิ่นก็คักแท้เด้สาวอยู่จำบ่ได้เนาะพี่น้องเพิ่นทักแชตมาบอกก็น่าฮักแท้เด้ค่ะพี่น้อง อันนี้ที่กำลังถือขึ้นมาหน่วยเหลืองๆนี่ค่ะพี่น้องก็จะเป็นโชคอนันต์ค่ะพู้นชื่อเพิ่น สุกเหลืองกรอบหวานหวานค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงอกร่องค่ะมีหลายสายพันธุ์เด้อค่ะพี่น้อง นี่กำลังถืออยู่นี่ก็จะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามมื้อเช้าตอนตี 5กว่าๆค่ะพี่น้อง แถวบ้านสาวอยู่ตี 5ก็แจ้งแล้ว เฮ็ดเวียกยามมื้อเช้าบรรยากาศดีค่ะ สวยมาแดดออกเฮาก็พักผ่อนเนาะค่ะ ชีวิตที่เริ่มต้นจากศูนย์ เฮาบ่แม่นคนขี้แพ้ เฮาบ่แม่นคนล้มเหลวดอก ชีวิตที่บ่มีต้นทุน มาไกลได้ซุมื้อนี้มันก็ดีหลายแล้วบ่แม่นบ่ สิเสียใจเฮ็ดหยังกับความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ หกล้มบ้าง ถูกแทงข้างหลังบ้าง บ่สมหวังกับชีวิตบ้าง ถูกคนดูถูกบ้างก็ซ่างมันเถาะ หากมันสิผิดหวังอีกจักเทื่อก็คือสิเป็นหยัง อย่างน้อยๆมันก็คือกำไรชีวิต ชีวิตที่เหลืออยู่ซุมื้อนี้เฮ็ดเพื่อคนที่เฮาฮัก เพื่อครอบครัว เพื่อคนข้างหลังสิได้อยู่สบาย
น้องดินเขียนการบ้านเสร็จหรือยังลูก
เขียนเสร็จแล้ว
หรอ
ถ้าแม่อยากรู้แม่ก็เปิดประตูเข้าไปดูในเสียงสิ
โอ้ เสร็จแล้วเหรอการบ้านน่ะ
ใช่ เดี๋ยวมาทำงานด้วยนะ
ครับ ทำงานช่วยเหรอ
ใช่
ดูอีกสิมีลูกที่มันแก่จัดสุกหรือยังนู่นนู่นนู่น มีลูกหนึ่งทางนู้น
ไหน
เดี๋ยวไปเอาลูกหนึ่งทางนู้น ว้าวนี่อีกลูกหนึ่ง เอาไปผ่า นี่
หูมันก็แตกเลยแม่
มันหนักลูกเห็นไหม มีอยู่บกี่หน่วยกันหนักหนัก ไม่รู้ว่าน้องดินถือดินลูกไม่ขอโทษ
แม่ทำไมไม่ดึงตรงนี้
ไม่ใช่ แม่ลากไงลูก ใช่
ดึงสองส้านะแล้วก็ยกเลย
นี่แมลงวันทองเจาะ
ไหนมาแดงวันทอง
นี่เอามาให้ FC ดูหน่อยนี่ ถ้าอย่างนี้เนี่ยแมลงวันทองเจาะแล้วลูกนี่เห็นไหมมันก็จะเน่าเห็นไหมเนี่ย แบบนี้เนี่ยมันจะเน่านี่เห็นไหม
แม่เด็กมาทำไม
เราต้องเอาลูกที่มันเหลืองๆเนี่ยเอาไป เด็ดออก
เป็นบัว ลูกนี้หลังไหมแม่
นี่เหลืองๆเหมือนกับแม่นี่เห็นไหมที่แม่เด็ดอยู่เนี่ย
ทางมดแดงเล็กแม่
อย่างเงี้ย เหลืองๆอย่างเงี้ยนี่แก่จัดแล้วพร้อมบ่มแล้ว
โอมเจเลกุจิ
อึ๊บอาย
หาก่อนหาก่อน แมงวันมันจะต่อมา
นี่ก็คือบักม่วงทั้งเบิดที่สาวอยู่ต่อยมาได้มื้อนี้จ้ะ บักม่วงเขาใกล้สิสุกแล้วก็เลยต้องย้อนออกมาหน่วยใดบ่ทันสุกก็เดี๋ยวเอาเก็บไว้ถ้าเป็นรอบหน้า ปิดมากินเรื่อยๆเนาะค่ะ กินบ่เบิดเราก็แจกพี่แจกน้องไปเนาะค่ะ น้องดินเวลาเห็นพ่อกับแม่เฮ็ดเวียกก็อยากเฮ็ดอยากซอยอยากรู้นำเนาะค่ะพี่น้องก็ค่อยบอกค่อยสอนเพิ่นเอาเฮาก็เบิ่งนำเพิ่นเพิ่นอยากเฮ็ดนำเด็กน้อยเฮาก็เบิ่งเพิ่นเอาอันนี้ก็เฮ็ดการบ้านแต่เช้าพู้นเด้อค่ะพี่น้องตื่นแต่เช้าสาวยุฝึกให้เพิ่นตื่นแต่เช้าเพราะว่าแต่กี้เพิ่นอยู่นำยายเพิ่นก็ตื่นแต่เช้าค่ะพี่น้องตี 4กว่าๆตี 5ยายตื่นขึ้นมานึ่งข้าวเพิ่นก็ตื่นนำแล้วเพิ่นก็เลยฝึกบ่ยากค่ะพี่น้องฝึกให้เพิ่นอยู่กับหนังสือนี่ตื่นขึ้นมาแม่ก็บอกว่าเฮ็ดการบ้านเฮ็ดการบ้านแล้วแล้วก็จั่งมาหาแม่จั่งมาเฮ็ดเวียกซอยแม่แม่ว่าเพิ่นก็ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วฟ้าวเอามาอวดแม่เด้บ่าวต้อมเพิ่นก็ไปขุดเพื่อที่จะให้สาวยุปลูกผักอยู่คูสาทางพุ่นล่ะค่ะที่เคยถ่ายสู่พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้องสาวยุว่าสิปลูกบักพริกบักเขือเทศแล้วก็บักเขือค่ะพี่น้องที่ FC เพิ่นคอมเมนต์มาสาวยุก็เลยว่าปลูกอันนี้ดีกว่าเฮาได้กินแล้วก็ได้ขายนำบ้านเฮานำเนาะค่ะ บ่ต้อมเพิ่นก็ขุดไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องอันนี้เพิ่นก็บ่ได้ขุดเฉพาะมื้อนี้มื้อเดียวเด้อค่ะพี่น้องค่อยเฮ็ดกันไปเฮาเวียกหลายอย่างเดี๋ยวเพื่อสวยมาสิได้ไปขายข้าวเพราะว่าวางแผนกันไว้แล้วก็เลยพากันตื่นแต่เช้าค่ะพี่น้องตื่นมาเฮ็ดเวียกสวนฉะนั้นเวียกสวนเฮาสิบ่เดินเฮาก็เฮ็ดเวียกแต่เช้าเอายามใดเฮาเฮ็ดได้เฮาก็เจียดเวลาเฮ็ดเอาค่อยเฮ็ดไปเทิงขายข้าวเทิงเฮ็ดสวนค่ะพี่น้องพอต่อยบักม่วงแล้วหิ้วบ่ได้ก็เลยเอิ้นบ่าวต้อมมาหิ้วซอยค่ะพี่น้องมันหนักมีแต่หน่วยใหญ่ๆเนาะ <laughs> บ่าวต้อมเพิ่นว่าบ่หลายจะคือบ่หิ้วเองเว้ยเจ้ามาหิ้วเบิ่งแหน่สาวอยู่ว่าเพิ่นว่าว้ายหนักอีหลีตัวแล้วเนาะเจ้าก็ได้เพิ่นว่าอันนี้ก็ขุดต่อค่ะพี่น้องเพิ่นสิมาขุดต่อสาวอยู่ก็ไปเอาเบี้ยบักเขือมาสาวอยู่เพาะเองเด้อค่ะพี่น้องเบี้ยบักเขือฝั่งทางนี้เพาะแล้วก็จะเอาบักเขือมาปลูกเนาะ ที่เห็นแกบหลายๆสาวอยู่เอาแกบมาคลุมหน้าดินไว้บ่ให้หญ้าเพิ่นขึ้นเนาะค่ะเทิงคูสาเนี่ยหญ้าหลายบ่ต้องเพิ่นก็กะระยะหลุมให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็เอาขี้งัวค่ะมาลงส่งให้สาวอยู่เพราะว่าสาวอยู่จะเอาบักเขือมาลงค่ะบักเขือสาวอยู่ก็เดี๋ยวจะไปบอนมาสาวอยู่หว่านเพาะเองค่ะพี่น้องแล้วก็จะไปบอนมาปลูกเนาะค่ะปลูกไว้แล้วแต่เช้าสวยมามันก็จั่งบ่เหี่ยวเนาะค่ะพี่น้องอันนี้บ่ต้องเพิ่นก็มาเอาแกบอีกเพื่อที่จะไปใส่เทิงคูสาอีกค่ะพี่น้องเฮามีแกบหลายเฮาก็ใส่แกบเอาเฮาจั่งบ่ได้ถอนหญ้ายากย่นระยะเวลาการขึ้นของหญ้าได้นำค่ะพี่น้อง พี่น้องถ้าเบิ่งคลิปสาวอยู่ก็อย่าว่ากันเด้อค่ะเวลาสาวอยู่พากย์เสียงสู่พี่น้องฟังเสียงซาวก็สิหลายแหน่เนาะค่ะเสียงเป็ดเสียงไก่เสียงโลงสีหมู่นั่นล่ะค่ะพี่น้องสาวอยู่อยู่กลางทุ่งนาเนาะค่ะบ่ได้มีห้องเก็บเสียงเฮาก็สิแบ่งหน้าที่กันเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะพี่น้องงานของเฮาแต่ละมื้อแต่ละเช้าเนาะค่ะเฮาก็จะมีงานของเฮาว่ามื้อนี้เฮาสิเฮ็ดอิหยังแบ่งหน้าที่กันเฮ็ดก็จะฟ้าวเฮ็ดเวียกไว้ยามมื้อเช้าซี้ล่ะค่ะพี่น้องพ่อเพิ่นก็จะสีข้าวบ่ต้อมก็จะมาเฮ็ดเวียกสวนค่ะ นี่ล่ะค่ะคือครอบครัวของสาวยุผู้ใดเหมาะสมกับงานอันใดตื่นเช้าขึ้นมาเฮาก็มาคุยกันมาแบ่งหน้าที่กันว่าไผเหมาะสมกับงานอันใดเฮาก็ซอยกันไผเฮ็ดบ่ได้ก็เอิ้นกันมาซอยนี่ล่ะค่ะเฮาเฮ็ดอยู่สวนของเฮาซอยกันไปมื้อๆหนึ่งเดี๋ยวมันก็แล้วเองบ่แม่นว่าปล่อยให้ผู้นั้นเฮ็ดก็เฮ็ดไปเฮาต้องซอยกันเนาะค่ะพี่น้องไผเฮ็ดบ่ได้ตรงใดจุดใดเฮาก็เอิ้นกันคุยกันว่าเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้นี่สาวยุก็เริ่มมาปลูกบักเขือล่ะค่ะสาวยุไปบอนมาค่ะพี่น้อง <laughs> ไปขุดเบ้ามันมาเนาะค่ะบ้านเฮาก็เอิ้นจั่งซี้ล่ะค่ะเป็นบักเขือเจ้าพระยาค่ะพี่น้อง นี่ล่ะคือครอบครัว ถ้าเราคุยกันรู้เรื่องถึงสิเมื่อยปานใด เราก็มีความสุขค่ะ เราแบ่งหน้าที่กันแล้ว เราคุยเราตกลงกันได้แล้ว แล้วเราก็ช่วยเหลือกัน ไผเฮ็ดหน้าที่ใดได้บ่เต็มที่ก็ช่วยเหลือกัน อันนี้เราก็จะมาเฮ็ดท่อต่อค่ะพี่น้อง ต่อท่อน้ำเพื่อระบายออกจากสวน เพราะว่าพื้นที่มันบ่ส่ำกัน ก็เลยต้องต่อท่อไว้ค่ะ เพื่อที่จะเอาออกจากแปลงผักไปลงสระ ก็เฮ็ดช่วยกันค่ะ อันนี้เราก็ขุดไว้แต่หลายมื้อแล้วล่ะค่ะ มื้อนี้ก็เลยว่าแค่เอาท่อลงซื่อๆก็เอาท่อมาลง เราบ่มีท่อใหญ่ค่ะ ก็เลยใช้ท่อน้อย2เส้นประกบกันค่ะพี่น้อง เพื่อระบายน้ำออกจากแปลงผัก พื้นที่เรามันเป็นสูงๆต่ำๆ เราบ่ได้เกลี่ยให้มันส่ำกันเนาะค่ะพี่น้อง เราก็เฮ็ดส่ำเราเฮ็ดได้นี่ล่ะ ค่อยเฮ็ดค่อยสร้างกันไป พอต่อท่อแล้วแล้วก็จะมาปลูกบักฮุ่งค่ะ ได้บักฮุ่งมาอยู่ 3-4 ต้นค่ะพี่น้อง ก็จะเริ่มลงมือปลูกบักฮุ่งกันเลย
ปลูกผู้ละต้น ของไผสิใหญ่ ของใครจะรอด
โอ้ยเลือกต้นใหญ่กว่าเฮาเนาะ
อุ้ยต้นซ้ำกันนี่สูสีเนี่ย ของข่อยงอกว่าของเจ้าอีกเบิ่งแน่งอคือข่อยนี่ล่ะ
อีหยังงอ
ต้นบักฮุง
อืมอืมอืม เออ ลูกดกๆหวานๆเด้อ
ปานนั่นบ่
แม่น
อีเอาเบิ่งเอา
ลูกดกๆหวานๆเด้อลูกเด้อให้มันใหญ่แซงเขาเด้อลูกเด้อ
เจ้าว่าก่อนที่เจ้าจะให้มันดกๆอ่ะ เจ้าอธิษฐานให้มันเป็นกระเทยให้เจ้าก่อน
เอาถ้าลูกดกนี่ก็แสดงว่าแม่นเนาะโอ้เฮาเว้าควบไว้แล้ว
เจ้าอธิษฐานว่า ให้เป็นกระเทยเด้อลูกเด้อก็ว่าตัว
เฮาเว้าควบไว้แล้วเนาะ
ภาษีเป็นตัวผู้ซะล่ะ
<laughs> โว้ยเบิ่งหากแน่
อ๋อเทคนิคการปลูก บักกล้วยเตด
<laughs>
แม่
เอ้ยอย่าเด้อ
อู้ของเพิ่นต้นบักใหญ่
ต้นแรกในชีวิต <laughs>
ของเพิ่นต้นบักใหญ่กว่าของเฮาเว้ย
อุ้ยมึงมาว่ะ ดกๆเด้อลูกเด้อ ลูกใหญ่ๆหวานๆเด้อ แม่สิกินสุกเด้อ
พันธุ์หยังเกาะ
ฮอลแลนด์
อิหยังเกาะ
ฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์
ข้อยคือบอกบ่เป็นวะ
แล้ว
พอเฮ็ดเวียกสวนแล้วแล้วเราก็จะมาตัดหญ้าให้เจ้านายเราค่ะพี่น้อง ให้งัวกับควายนะค่ะพี่น้อง เฮ็ดเวียกว่ามันแล่นตำเอาบู๊ยคักหลาย ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วบาดนี้ก็สิได้ไปขายข้าวเนาะค่ะพี่น้อง เอาหญ้ามาให้เพิ่นแล้วเรียบร้อยให้เพิ่นกินอยู่เบิดมื้อเว้ยคักหลายเจ้านายยืนท่ากินซื่อๆ
มากให้ดูต่อ
มันว่าจะเกาท้อให้กินอิ่มก่อนหิวนะ
เออ
กิน
สนนะท่านได้กิน ไหน เสือกใหม่
หูเขียว <laughs> ว้ายเป็นตาย่านแต่เขียวเจ้าเขียวก็บ่แปลงยังไอ้แห่เย่ ขี่
พอเฮาเฮ็ดเวียกในสวนแล้วเรียบร้อยว่ามันแล่นต่ำเอาเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> พวกเฮาก็จะไปขายข้าวคือเก่าหาเงินค่ะพี่น้องไป
อันนี้โลครึ่ง20แม่ กินก็ได้เด้คันบ่นี่
มันก็พอซื้ออยู่ผู้
แม่น
มันงาม
3 โล 40
เอาให้แน่
ผมก็มีแต่
3 กิโลมันจะเอาไปขัวเขาขัว
ขัวเขาขัวแม่เดียว
มัน พอเป็นหยังจังเฮ็ดแนว
อยู่บ้านพวกก็เอาจังซี่ละแม่ขัว
เขาสั่งเทื่อสอบสองสอบ
ขัวเขาขัวครับ อันตามง่ายมัน
แม่น
แต่ก่อนมีเงินเดือนกินตอนนี้เฮาเป็นเงินรายวันเฮาก็ต้องหาต้องสู้เนาะค่ะเฮามีข้าวเป็นอาชีพของเฮาพ่อแม่เฮาพาเฮ็ดเฮาก็ต้องมาขายเพื่อเอาเงินไปเลี้ยงครอบครัวค่ะพี่น้อง
ค่ะพี่น้องตอนนี้สาวอยู่มาหอดตลาดซองเมกค่ะสาวอยู่ขายในหมู่บ้านเลาะมาเรื่อยๆค่ะ อันนี้สาวอยู่เอาใส่ถุงหิ้วเป็นกิโลว่าเพื่อผู้เพิ่นอยากซื้อเป็นกิโลนะคะบ่ได้อยากซื้อยกสอบจังซี่นะคะสาวอยู่ก็จะลองหิ้วไปเลาะตลาดเบิ่งหาลูกค้าเบิ่งค่ะ ไปเดี๋ยวไปเลาะตลาดซองเมกกันค่ะพี่น้องไป ซื้อว่าค่ะ3 โลครึ่ง 100เองค่ะพี่ เอาบ่เอาไว้กินลองเบิ่งบ่3 โลครึ่ง100 บาทข้าวเหนียวหอมๆค่ะ
ก่อน
3 โลครึ่ง100
โลลงสี
สีเองขายเอง สีเองขายเองเขาจะคล้องเองค่ะ
ขายถุงละ100
เป็นสอบก็มียกสอบก็มีค่ะแม่
บ่เดี๋ยวนะสัน
ค่ะพี่น้องนี่ก็เป็นตลาดถนนคนเดินซ่องเมฆค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในตลาดค่ะ ไป อย่างตลาดกันข้างในนู่นค่ะเดินเข้าไปเรื่อยๆค่ะก็จะมีร้านค้าเพิ่นขายของกันเยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยว เราก็จะพากันมันยางเลาะตลาดเบิ่งว่า จะมีใครสนใจเขาบอหิวเขามาขายเบิ่งเป็นกิโลแล้วก็เพื่อมีใครสนใจเอาเป็นกระสอบเป็นสีนะคะพี่น้องมายางเปิดตลาดลองเบิ่งว่าแถวนี้เขาเจ้า กินข้าวแบบใดข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าสินะคะพี่น้องเพราะว่าเขาอยู่กับบ่เคยมาเนาะลองมาหาลูกค้าลองมาเปิดตลาดลองเมืองว่าแถวนี้เพิ่นขายข้าวกันหลายบ่เพิ่นกินจังไดกันนะค่ะ เดี๋ยวย่างเข้าไปเบิ่งข้างในพอน้ำหนาไปละค่ะไป ค่ะพี่น้อง คือสาวอยู่เนี่ยลองมาย่างเปิดตลาดเบิงบ่โอเคค่ะพี่น้อง ไปเลาะนำหมู่บ้านดีกว่า คือสาวอยู่เหลือแต่ข้าวเหนียว เดี๋ยวรอบหน้าจะสีข้าวเจ้ามาลองย่างเลาะเบิงเพราะว่าสอบถามแม่ค้าเพิ่นข้างในเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นกินแต่ข้าวเจ้ากัน เดี๋ยวข้าวเหนียวที่เหลือเดี๋ยวเฮาก็จะไปเลาะบ้านอีกคือเก่าตามเคยที่เฮาเคยเลาะค่ะพี่น้องไปเลาะบ้านกันค่ะไป
ประเทศไทย
ตอนนี้เฮาเข้าประเทศไทยแล้วขายของยันต่างประเทศ
โอ้
ไปขายเขายันต่างประเทศหรอพอ
เอาเลยครับ
เข้าไปต่างประเทศน้ำมันเบิด
ไปไกลไรเว้ย มันจนหมด
ไปจังไหนไปหาผู้สาวต่างประเทศประมาณเนาะ
มันมีแต่ข้อแหบ
ไปต่างประเทศประมาณเลยเอ้ย
400ครับดีเซล
ไปหาผู้สาวเติมน้ำมัน400โอ้ยไปขายต่างประเทศ
ค่าน้ำมันไปขายของมื้อนี้400ครับแม่ ต้นนั้นเขาเก่า เขาเก่าขายสอบละ800
ขายที่ไหน เขาก็เป็นยังไง
เขาเก่าแต่ว่าก็กินดีคือกัน เขาเก่าก็บ่แข็ง บ่แข็ง ลองบ่ล่ะแม่ลองเอาไว้จัก100บ่ล่ะบัดเทื่อ บัดห่ารอบหน้าแม่ว่าแม่เอาไปนึ่งกินแล้วมันโอเคจั่งซี้ก็ รอบหน้ามาก็เอาข้าวเก่า
มันถ้าแม่เพิ่นเคยซื้อนำเฮาค่ะพี่น้อง ถ้าแม่เพิ่นเคยซื้อรอบก่อนนี่แล้วเพิ่นว่าข้าวนิ่มดีเพิ่นก็เลยมาซื้ออีกเซาอยู่ไป
เดียวนี่ไปกินพัน
ตลาดคนเดินช่องเม็กมาแล้วแล้วบ่หมานเซาอยู่ก็เลยมา
นี่เลยแม่
เขางามงามไปเบิ่งติล่ะ
หา ย่าง
ไปสีแล้ว
นำหมู่บ้านหาเลาะนำหมู่บ้านอีกคือเก่าค่ะ มีลูกค้าประจำค่ะ
นี่แม่นี่
เพิ่นขี่รถมอเตอร์ไซค์มานำว่า เฮาอ่ะ
เขาแบบที่ว่าพระราชินีแปลกๆไปซื้อของเกษตรของขอนนะ
ขายเราให้เพิ่นรอบที่แล้วแล้วข้าวมันนิ่มดีค่ะพี่น้อง เพิ่นก็เลยมาซื้ออีกติดใจ
มันฮิตกันตัวเดียวดังแห้ง
ขยันเอาสู้เอา
เอาซิกมาซะ
ถ้าเฮาบ่ขยันเฮาก็บ่ได้
บ่คือบ่ขึ้น
เฮาเป็นธุรกิจของเจ้าของเอง ถ้าเฮาจะเฮ็ด ตื่นคือจั่งเฮาเฮ็ดสมัยเฮ็ดเงินเดือนเฮ็ดเป็นพนักงานเงินเดือนก็บ่แม่นเนาะค่ะพี่น้องบ่ได้บ่คือแล้ว
ตัวนี้มันสิบ่ทันคนเอาเดียว
ต้องขยันมากกว่าปกติแหน่
10 กว่าโลนึงพี่ อร่อยพี่ เดี๋ยวให้เขามา
แต่เฮาก็ต้องสู้ค่ะ
ต้ม
เป็นรายได้ในครอบครัว
ต้มมาอีก500
ได้ขายก็ดีใจเด้เหมือนเทิงพ่อเทิงลูกเหมือน เทิงพ่อเทิงลูกพี่น้อง
เอาข้าวเก่า
มาใหม่อ่อนหอม
20 โลบ่
20 โล500เอาที่ละแม่สิแถมอยู่
ได้ขายยามค่ำก็ดีใจค่ะพี่น้อง
แถมอยู่
แลกกัน
พ่อค้าคือกินไก่บ่ได้หรอบาดนี้
ได้ พ่อค้ากินไก่บ่ได้พ่อค้าเป็นเก่า
กินไก่บ่ได้เฮาก็ซื้อไปให้ร้านที่จักขวง
เออซื้อเออ
นะ
ตัวไหน
400ให้เราไปโหลด
เอาสั่งไว้เอาสั่งไว้
มันก็ได้สี่มันก็ได้สาม
เฮ้ย ดีใจหลายพี่น้องสาวอยู่ก็ดีใจพากันไปรออยู่เบิดมื้อ
เก่าอยู่แต่ว่ามันแซ่บ
พากันไปรออยู่เบิดมื้อแล้วมาได้ขายยามค่ำพี่น้องเอ้ย
อ่อน เอาไปโหลดให้ซีไปเลย
สอบเท่าไหร่
อันนี้เขาเก่า
ตัวนี้เขาเก่าสอบละ800 40 กิโล
อันนี้สอบละ 800อันนี้เขาไม่
บ่แข็งได้แม่แต่ว่าเพิ่นก็จะสีเหลืองแหน่จักหน่อยแต่ว่าบ่แข็งหนูลองมาหนึ่งเบิ่งแล้ว
มีสองอันนี้มีสองสอบนี่หมดละนี่ หมดละนี่เท่านี้ล่ะ ตัวนี้เขาไม่ พระราชินี88อ่อนหอมตัวนี้
ไม่นี่เท่าไหร่
อันเครื่องสอบ500โล25สาธุเงินคำคำเกี่ยว
กระสอบหนึ่ง40 กิโลตัวไม้1,100ค่ะแม่
ตอบแล้วว่า เดี๋ยวปิ้งไก่20 บาทโอ้ยปิ้งบักไง ร้านขอยสิอิ่มบ่โอ้สองปิ้งนี่เหรอเว้ย
40บ่ครับ เขาไม่เนาะ
เออเอาของใหม่ของใหม่
ถ้ามันแข็งก็โทรไปด่าโลด
<laughs> นี่หลังนี่เพิ่นเอาน้ำนุ่มประจำแต่ว่าเพิ่นบ่อยู่ เป็นไดบ่ตอบบ่หมานตอนค่ำแม่นบ่
มาหลอบคำ ไปรอตลาดมาว่าหันว่าเขาท่าเลยสาวอยู่พาสาวอยู่ไปเที่ยวตลาดช่องเมฆตลาดเอ้ยอิหยังก็ตลาดถนนคนเดิน
อ่า ถนนคนเดินช่องเมฆเพิ่นจะมียามมื้อแลงค่ะตลาดก็เลยลองไปเปิดตลาดเบิ่ง
อ่า ไปเดี๋ยว ไปรอบ้านอีกจักรอบก่อนเทื่อมานบ่เทื่อได้เมื่อรถเป่า
พอกับลูกชายเพิ่นพากันหมานพี่น้อง มาหมานยามมื้อแลงยิ้มยุ่มๆ เพิ่นกำลังได้ขายอีกค่ะพี่น้องอยู่ข้างหลังเสาอยู่ค่ะพี่น้อง
จุดแน่บ่ได้บ่
40 โลนะ
ถึงหอด30พูดยังอีกพี่
เอาใส่อีกนี่สอบนั่นนะ
ยังบ่ถึงอีกโอ้ย คักคือแน่แต่ว่า
นี่สิเบิดแล้วเพิ่น
ไก่เบิดแล้วแม่นบ่ว่าต่อม
ยัง นี่ละยังสามสอบ
หนึ่งสองเหลือสองสอง
ค่ะเหลือ2สอบแม่นบ่ตอนเหลือแต่ห้ำค่ะพี่น้องนี่6สอบอยู่นี่
บ่ผิดหวังบ่พอซื้อข้าวม่วนเคยมาส่งขาประจำเขาเจ้าเคยกินเขาเจ้าก็โทรอยู่พอปานนี้ล่ะ
มีลิ้นก็น่าหมาแต่ตัว
หืม
มีลิ้นน่าหมาแต่ว่ารถขายเขาแล้วมา
นี่ เพิ่นนำหาเพิ่นพ่อแล้ว
เอา ไปส่งเพิ่นล่ะค่ะแม่ <laughs> ไปส่งเพิ่นแล้ว เพิ่นนำหาพอดีพอกัน
แถมละเครื่องลูก เออเลยอีกน้อยบนพอเครื่องจังบ่บาปเออ4 บาท ไปหนุ่มยะคนหนุ่มย่านเจ๊ลุกเจ๊ลุก ผู้เฒ่ามันพ่อล่ะนะ เรื่องคำกันเกี่ยวสาธุพ่อบ่เป็นตัวแม่โลภมากลาภหายนะโยมเว้าซื่อๆดอกคำเว้า แต่ว่าอยากได้ว่ามันขนาดจังมาหาเจ้า
เอาเบอร์ไว้ให้เรานำ
เด็ก
ครับเอาเบอร์กระโทรเอา เหลืออยู่สอบสุดท้าย
เที่ยวบ่อยแล้วว่ะ
คิวบ่วย
อันท่านเอาสอบสุดท้ายแถมนะครับ
เอาไว้ใส่ครับเนี่ย
เขาอ่อนหอม
เอาโยกเขาไปข้างในเห็นไหมเนี่ยเพื่อน
ครับครับครับ มองไหนครับ
คนสิมา
อร่อย
เดี๋ยวลองเบิ่งเพื่อรอบหน้าแซ่บค่ะแม่ <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราเอาเหรอเอาหลายคนเนี่ยมึง ตัวนี้ห้ามอ้อยต่อย
เหลือสอบสุดท้ายแม่ สิกลับล่ะ
นี่เด้ห้ามแล้วก็มี
ห้ามก็มีเข้าไปก็มี
ห้ามบ่ให้โฆษณาขาย
เศร้าแล้วบ่
งามงามเบิ่งครับ
ที่ละอีแม่ บ่อยากเว้า
โอ้ยบ่อยากเว้าแม่นอีหลีอยู่ตัว
เขาบ้านเฮาครับ
เม็ดหาเอาออก
สีเอง
จักกิโลแล้วนี่
ไม่มันสิเศร้ากว่าหั่นแหล้วเอาลงมาติดเบิ่งลูก
เดี๋ยว
สั่งเบิ่ง ไปคือ
บัดสุดท้ายเมียเลยอรอดบัด
ที่ละเมียเลย
ไปกินแกงเห็ดพออยู่เฮียนพุ่น
ใส่ละได้หลายบ่เฮ็ดพอน่ะ
ได้
โลนึงเหรอคะแม่
เดี๋ยวโลนึง
ซื้อเอาอยู่หั่น
เอาเขาแรกเอา เขาแรกเอา
อยู่ซอยเดินละ
บาดนี้สุดท้ายเอาเขาแรกเอาเงิน
นี่ล่ะล่ะ
สอบเป็นกว่าพี่
เอาสอบหนึ่งโล สอบหนึ่ง 40โล
มันบ่ทำง่ายดิ
พัน
นี่แถมอีกแถมอีก
หนึ่งแถมอีก
ไผถือกูโมที่สุดในโลกมา
27 บาท50
อ่าใส่
27 บาท 50
ใส่เลยห้องบ้านเมียเลยฮอดเมียกักบ้าน
เอาว่าหันนี่เพราะว่าบ่มีเมีย
เอาเบอร์ไว้เดี๋ยวเอาเบอร์แม่เราไว้
มีแต่ลูกเพราะว่า
ช่วงขายเขาเมียไม่มีแม่พี่ไม่มา
บ่ซื้อเนาะ
บ่หมอลำมูเป็นแนวนี้
หมอลำโมเป็นแนวนั้นบ่เว้าแต่
เบิ่งเอา100 เมตร100 เมตร100 เมตร
เบิ่งพ่อค้าพี่น้อง
พอดี เบิร์ดพอดี
ลุกมันก็สิง่าย
เปิดแอปแล้วบ่ เอาเปิดนี่นะ
โอ้ยแม่มื้อนี้แม่หลาย
มีอะไรอุ้ยหน้าตาคนเมื่อยคือ
กับคุณที่เราเอาไว้แจก
แม่หลายเขามีรอยรับยิ้ม
จ้าพี่น้องมื้อนี้เฮากับหมานเนี่ยกลับค่ำๆนี่เฮาก็กำลังขับรถกลับค่ะ <laughs> บอกต้อมก็กำลังขับรถจะกลับบ้านแล้วขายข้าวเบิดราคามื้อนี้
<laughs> ก็นี่ก็เป็น ธุรกิจ เล็กๆเนาะที่เราพยายามที่จะ ช่วยเหลือตัวเองพึ่งพาตัวเองเนาะโดยการเราก็เป็น พ่อแม่เราก็เป็นชาวไร่ชาวนา เรากลับมาอยู่บ้านก็กลับมาเฮ็ดเกษตรเนาะ แต่กี้ก็ขายข้าวเปลือกเฮ็ดนาแล้วก็ขายข้าวเปลือกให้แต่พ่อค้าคนกลาง เพิ่นก็กดราคาแล้วก็ โทษนู่นโทษนี่โทษนั่นโทษเศรษฐกิจแหน่โทษ นายกแหน่โทษรัฐบาลแหน่โทษกันไปโทษกันมาว่าราคาข้าวบ่ดีเนาะเราก็เลยตัดปัญหา โดยการพึ่งตนเอง พึ่งตนเองโดยการ สีขายเองเลยพี่น้อง <laughs> สีขายเองแล้วทีนี้ อันใดที่เราพอจะช่วยเหลือตัวเองได้เราก็พยายามเฮ็ดไปขายไปจนมาฮอดซุมื้อนี้อันใดที่มันคิดว่าเราจะพัฒนาขึ้นไปให้มันดีกว่ารุ่นพ่อเราเฮ็ดเราก็ พัฒนาเอานะเราก็จะ คือบอกง่ายๆคือช่วงนี้น่ะ เราก็กำลังเริ่มนะครับเนาะในต่อไปเราอาจจะขายพวก เป็นออนไลน์หรือว่าเป็น
เป็นออน แม่
อิหยังที่มันแบบให้มันพัฒนาให้มันดีกว่าเก่าเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราก็อาจจะมีเป็นโลโก้เป็นแบรนด์เป็นของเจ้าของค่ะพี่น้อง
จะมีแบรนด์อาจจะมีแบรนด์เพราะว่าเฮา แรกๆนะเฮาก็เอาข้าวเจ้าของมาขาย สีข้าวเจ้าของมาขายเฮ็ดนาแล้วก็สีข้าวเจ้าของมาขายพอขายข้าวเจ้าของเบิดแล้วเฮาก็ไปรับซื้อข้าวพี่น้องไทบ้านอ้อมแอ้มใกล้ๆเนาะเอามาสีแล้วก็ไปขายต่อ
แม่นค่ะ
อีกทีหนึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับว่า กล้าส่ำใดเนาะบางคนบ่กล้าขายบ่กล้าที่จะไปขายเฮ้ยบ่ฮู้ว่าจะไปขายแนวใดอายบางคนก็อายพี่น้องครับสมัยซุมื้อนี้นะด้านใดอายอดครับ <laughs> ด้านใดอายอด ถ้าเฮากล้าบ่มีอิหยังมาขวางทางการไปสู่ความสำเร็จของเฮาได้ถ้าเฮากล้าสักอย่างพี่น้องกล้าตัดสินใจกล้าลงมือทำกล้าเฮ็ดกล้าทำลุยถึงสิสำเร็จบ่สำเร็จขอให้เฮาได้ลงมือเฮ็ดไปก่อนนะครับ
แม่น
ถ้ามันบ่สำเร็จหรือว่าถ้ามันล้มเหลวก็ถือว่าเป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์ให้เฮาได้เอามาปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นกว่าเก่าบ่แม่นว่าล้มเหลวแล้วยอมแพ้นะครับล้มเหลวแล้วบ่ยอมแพ้เสาอยู่กับเบาตอม
แม่น ก็บ่แม่นว่าบ่เคยล้มเหลวเนาะเบาตอมเนาะเฮาก็สู้กันคือกันค่ะพี่น้อง
อ่า สู้สู้ครับสู้สู้ก็ฝากพี่น้องนะครับซอยเป็นกำลังแรงใจนะครับให้พวกเฮาให้ครอบครัวน้อยๆของเฮานะครับ เป็นกำลังแรงใจโดยการรับชมคลิปแล้วก็คอมเมนต์มาให้กับ มีหลายหลาย FC หลายท่านนะครับที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจพวกเฮาโอ้ยอ่านคอมเมนต์แต่ละเทื่อนี่ยิ้มแก้มฉีกเลยสาวยุ
มีแต่ FC ผู้หนาฮักเนาะค่ะพี่น้อง
แอนครับ ก็เฮาก็จะนำเสนอชีวิตการเป็นอยู่ของครอบครัวเฮาแล้วก็เฮาก็จะเฮ็ดเกษตรผสมผสานนะครับ ประกอบควบคู่กันไปเนาะแล้วก็ขายผักขายหญ้านำบ้านนำไร่นำสวนนี่ล่ะก็จะถ่ายทอดชีวิตการกลับมาอยู่บ้านของเฮาการอยู่บ้านเฮ็ดจังไดมันสิไปรอดได้นะครับการพึ่งซอยเหลือตัวเอง การสุดท้ายนี้ก็ฝากพี่น้องนะครับกดติดตามกดนี้เข้ามาเบิ่งใหม่กดไลค์กดแชร์
ฝากครอบครัวหน่อยๆของสาวยูในเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวว่าคลิปหน้าเนี่ยสาวยูสิมีอีหยังลงสู่พี่สู่น้องเบิ่งเดี๋ยวคลิปหน้าก็มาพ้อกันใหม่นะคะพี่น้องบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะเดี๋ยวสาวยูก็จะกลับบ้านแล้ว
เพื่อ
สวัสดีค่ะ